มีคนมาขอชกอ่ะ รออยู่นานละ
ได้เลยครับผมกำลังฟิตอยู่พอดี
โอเค
ขอสักยกนะคะ
อย่ามาลุกมาเยอะ
ไปเรียนภาษาไทยเพิ่มจากไหนเนี่ยพูดเก่งจังนะ
มีสมาธิหน่อยจริงจังหน่อยดิ
นี่ไงที่มาเนี่ยพอจะให้รู้ว่าไอจริงจังแล้วนะ
พร้อมไหมพร้อมไหม นี่ตามผู้ชายคนไหนมาถึงมาเล่นที่นี่ได้
ไม่คิดว่าไออยากจะออกกำลังกายบ้างเหรอ
ก็ไม่เคยเห็นว่าชอบทำอะไรเอง ถ้าคนที่ชอบไม่ทำ
ก็จริงนะ คนที่ชอบทำไงก็เลยทำตาม
คนไหนอ่ะ ขอดูหน่อย ไม่เอา อย่ามามุกนี้
ไม่มุก ไอตั้งใจ
บล็อกไลน์เราไปแล้วนี่ จะมาเอาอะไรอีก
บอกอะไรล่ะไอเปลี่ยนไลน์ต่างหาก ขอแอดใหม่หน่อย
จะเอาไปทำไมอ่ะ
ก็อยากคุยด้วยไง ที่ไอเปลี่ยนไลน์ใหม่ ไว้คุยกับอยู่คนเดียวเลยนะ ที่บอกว่าอย่าลูกไม้เยอะ คราวนี้เนี่ยจะไม่เยอะแล้ว ลูกไม้จะมีแค่เจฟคนเดียว ขอจีบนะ คราวนี้ไอจะเดินหน้าเต็มที่ ทำให้ยูเนี่ยใจอ่อนให้ได้ ยิ้มหน่อย ล้างปากหน่อยดีกว่า ไอยังไม่ได้ล้างมือ อร่อยไหม
อร่อย